ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวส่งงานครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ รีวิวส่งงานให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ เป็นลูกค้าประจำนะครับเนาะก็ทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับอันนี้ สั่งเป็นกระบอกที่สามนะครับเนาะ ลูกค้าอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งตัว Full Option นะครับรุ่นท็อปนะครับเนาะตัวนี้นะครับ จะเป็นท้ายชิงชันนะครับเนาะนี่นะครับ ท้ายชิงชันเป็นประมาณนี้นะครับเนาะลาย checker ตรง นี่นะครับมือจับ เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เจ้ามือก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับแหลมๆยาวๆนะครับ เจ้ามือก็จะยาวนะครับเกือบถึงเนี่ยนะครับเกือบถึงปีกนะครับเนาะเจ้ามือนะครับลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นรางอลูนะครับเนาะรางอลู แล้วก็เป็นศูนย์หน้าหลังนะครับ fiber optic นะครับ นี่นะครับ สายวิ่งใต้รางนะครับเนาะสาย สำหรับรางตัวนี้นะครับสายวิ่งใต้รางนะครับ ชิงชันลายเข้มๆเลยครับลายเข้มๆสวยๆแล้วนะครับนี่นะครับ ตัดลายด้วยไอ้ <coughs> พยุงดำนะครับตัวนี้นะครับเนาะตัดลายด้วยพยุงดำนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่ม กระบอกพันสายแบบ auto lock นะครับ auto auto lock นะครับเป็นแบบหมุนได้นะครับตัวนี้นะครับหมุนได้นะครับ หมุนได้นะครับครับ หมุนได้เพิ่มไปอีกสามนะครับเป็นสี่กระบอกนะครับเนาะ นี่ครับกระบอก พันสายแบบ auto lock หมุนได้นะครับ <coughs> ตัวนี้ติดสายสะพายหูกระวินนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับเนาะตัวนี้ มีข้อปีกนะครับปีก สีม่วงนะครับกัดลายนะครับทำสีกัดลายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อปีกนะครับทำสีนะครับ ใต้ท้องก็ยึดอยู่สามจุดนะครับตัวนี้จะเป็นสกรูแบบตัวน็อตแบบตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ ขนาดไม่เป็น เอ็ม สิบ นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ครับยึดสามจุด แข็งแรงนะครับเนาะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นนะครับเป็นแบบ ล็อกแบบตรงปลายเลยนะครับเนาะตัวนี้นะ auto lock ติดตรงปลายนะครับ ตัวนี้เพื่อจะไอ มันหมุนได้นะครับเนาะตัวนี้หมุนได้เพื่อจะไอ นี่นะครับทำให้สายตึงนะครับตัวนี้เนาะ ตัวล็อกตัวนี้นะครับเนี่ยหมุนได้นะครับ ไม่ลื่นจนเกินไปนะครับจะออกฝืดๆนิดหน่อยนะครับครับ พันให้สายตึงนะครับตัวนี้ครับ สายวิ่งใต้รางนะครับเนาะตัวนี้ ครับจะเป็นศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์เปิดข้างนะครับศูนย์แบบทั่วไปนะครับตัวนี้ ศูนย์ครอบนะครับ fiber optic นะครับครับ สายจะตึงนะครับ เวลาเราใส่ลูกดอกเรียบร้อยนะครับ หมุนได้แล้วก็สายตึงนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ หมุนได้แล้วก็สายตึงนะครับ นี่นะครับ ปีกก็สวยๆนะครับ ปีกสีม่วงนะครับ ทำสีกัดลายลงไปนะครับ กัดลาย นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไดสีนะครับ คือว่ายิงลายเข้าไปเลยนะ กัดลายเข้าไปเลยนะครับ งาน ซี เอ็น ซี กัดเข้าไปนะครับ ครับ <coughs> ลูกดอกก็แถมไปให้สองลูกนะครับ แล้วก็ ยางนะครับ ยางก็แถมให้ลูกค้าไปอีกสองเส้นนะครับครับ มันแม่นเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้เทสแล้วนะครับครับ ก็ศูนย์ก็ปรับตามระยะนะครับ ระยะ ใกล้ไกลนะครับเนาะครับ ถ้ายิงไกลก็ปรับขึ้นนะครับ มีมีสเกลนะครับ ลาย checker ผมก็แกะให้แบบลึกๆเลยนะครับนี่นะครับ จะเพิ่มมาตรงนี้นะครับเพิ่มมาอีกมิติหนึ่งครับ ครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ครับ แก้มก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งหนึ่ง ครับ เพียวๆเลยนะครับเนาะก็เพียวๆลดน้ำหนัก แต่ว่าตัวรางเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับ ตัวรางน่าจะโลกว่าๆนะครับ น้ำหนักรางนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เพิ่มออปชั่นพิเศษนะครับกระบอกนี้นะครับครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับเนาะครับ ถ้าสงสัยอะไรนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ไอไปที่ผม ลงอันนี้ก็ได้นะครับ ลง YouTube นะครับ ก็ติดต่อมาทางนี้เลยนะครับเนาะก็จะสะดวกกว่านะครับเนาะ ครับ ต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ครับ หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ ต่อมาทางนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ว่า ประสงค์จะสั่งซื้อจริงๆนะครับเนาะครับ บางทีมี บางท่านนะครับ บางทีมันมีพวกที่ว่าก่อกวนนะครับ มีนะครับเนาะ ครับ ไม่ซื้อจริงนะครับ แต่ว่า ทีก็แอบอ้างนะครับเนาะว่าจะซื้ออย่างเงี้ยไม่มีนะครับเนาะครับ ทักไลน์มาไม่ตอบอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเนาะ ผมตอบทุกท่านนะครับสำหรับทักไลน์มานะครับเนาะตอบทุกท่านนะครับ โทรมาถ้าโทรมาไม่ติดก็ทักไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับเนาะครับ ตอบ สำหรับลูกค้าที่จะ สั่งซื้อจริงๆนะครับเนาะครับสำหรับงานของผมนะครับเนาะ ไม่ใช่พูดปากเปล่านะครับ สั่งมั่วๆนะครับ ไม่ใช่นะครับเนาะครับ ครับฝากช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับครับ สนใจชิงชันนะครับ สามารถทำได้อีกประมาณสามกระบอกนะครับ ชิงชันม่วงนะครับเป็นชิงชันม่วงนะครับเนาะ เป็นไม้เก่าเลยนะครับเนาะครับ ไม่ต้องกลัวคดงอนะครับสำหรับไม้ ไอ้ ท่อนนี้นะครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับครับ นี่นะครับ <coughs> ก็จะส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็สั่งพิเศษนะครับ ทั้งหมด กระบอกนี้นะครับ รวมทั้งหมดนะครับทั้งที่สั่งแบบกระบอกพันสายเพิ่มนะครับ กระบอกนี้ก็อยู่ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับกระบอกนี้นะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ออปชั่นคือว่ามันเป็นชิงชันนะครับไม้หายากนะครับตัวนี้นะครับ ลวดลายนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มกระเจียวมือนะครับ เพิ่มศูนย์หน้าหลังนะครับแล้วก็ปีก กัดลายนะครับ auto lock นะครับเนาะครับ เพิ่มออปชั่นนะครับหูกระวินนะครับเนาะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็สั่งมาเป็นกระบอกที่สามนะครับเนาะครับ ก็จัดให้ลูกค้านะครับ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ